แม่นหยังจ้า
ส่งของครับ
ส่งของ
แม่น ธันวรัตน์ อินปา
ธันวรัตน์ อินปา ลูกสาวข่อย ลูกสาวข่อย
บ่
เออ เอา ลูกสาวข่อยมันไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ พุ้นนี่ล่ะ
เอา อยู่ไสก็ซ่างแล้ว
มีของมา
เขาก็สิบ่ส่งมาติ
ติ โอ้ เดี๋ยว โอ้ เออ ข่อยจำได้แล้ว โอ้
โอ้ ตกใจ โอ้
โอ้ย
แม่นหยังดอก
ลูกข่อย มันบอกว่ามันสิสั่งของมาให้กิน
เออ เอา
กับสั่งอันผ้าขนหนูมาให้ใช้ว่าซั่น นั่น นี่ นี่ อีหลีเลยเนี่ย ของกินกับผ้าขนหนู ถ้า โอ้ย ข่อยสิเว้าให้ฟังเด้อ โอ้ย ได้โศกโลกนี่ โศกโลกนี่ โศกโลกนี่ บ่ต้องเอาซอยอื่นเนาะ เพราะซอยอื่นข่อยเหลียวบ่เห็น นี่ซอยข่อยอยู่นี่ ข่อยสิเว้าให้เจ้าฟังเด้อ เห็นคุณพี่ส่งของ ข่อยสิเว้าให้เจ้าฟัง ลูกข่อยดีดี บ่มีไผท่อ สมกับข่อยเลี้ยงมาดีคักเด้เดี๋ยวนี้ สมกับข่อยเลี้ยงประคับประหงมมา ข่อยเอาอกเอาใจ ข่อยเลี้ยง ข่อยสั่ง ข่อยสอน โอ้ นี่ สั่งของมาให้แม่กิน โทรมาบอกแม่อยู่ แม่รอรับของเด้อ บัดใดน่ะข่อยลืม มันก็โดนเนาะ 3 มื้อแล้วเนาะ ข่อยก็ลืม
ถาม
โอ้ย ผ้าขนหนู ว่าของแม่ใส่อยู่น่ะมันดำ มันเก่าแล้ว ว่าแม่น่ะเป็นคนประหยัด ก็เลยสั่งมาให้แม่ ลูกข่อยเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ ได้เฮ็ดงานบริษัทดีดีดิ
ค่อยๆ เว้าจักคำหนึ่งได้บ่
บ่ อย่าฟ้าว ข่อยเว้าให้ฟังก่อน เดี๋ยวอย่าฟ้าว อย่าฟ้าว ข่อยเว้าให้ฟังก่อน บัดทีนี้ โศกโลกนี่ บ่มีดอก บ่มีลูกเต้าบ้านใดสั่งของให้แม่แบบซี้เด้ บ่มี บ่มี
จบไปเดี๋ยวนี้
บ่มีเลย เดี๋ยว ข่อยอธิบายอยู่ เว้าเรื่องลูกข่อยดีเนาะ ดีหลายลูกข่อยเนี่ย สุด สุดอยู่กับนี่
เบื่ออีนี่แท้
แม่นหยังล่ะจ๊ะ ฮะ
ถ้าเว้ามาทั้งหมดน่ะ ข่อยถามเจ้าติ
เอา ข่อยเว้าฟังลูกข่อยดีเนาะ
เอา ข่อยบ่ได้ถาม ข่อยบ่ได้ถาม เพราะฉะนั้นบ่ต้องเว้า
ลูกข่อยดี ข่อยก็อยาก
เอา ดีบ่ดีก็ซ่าง บ่แม่นลูกข่อย เงินมา ปลายทาง
ฮะ
ปลายทาง
ปลายทางอีหยัง
800 สองอันน่ะ 800 จ่ายปลายทาง
800
เออ
โอ้ย อีลูกชั่วเอ้ย กูมาเงิดหลายแท้เนาะบาดที่นี่ โคตรพ่อโคตรแม่มึงบ่สั่งบ่สอนติ
เอาแม่
โอ้ย กูมาเงิดหลายแท้เนาะ สั่งของมา ให้กูจ่ายนี่นะ โอ้ย กูมาสูนแท้เนาะ
เอาจ่ายมา
ผู้ใดเป็นคนเอามาส่ง เจ้าแม่นบ่
เออ ข่อยนี่นะ
รับผิดชอบจ่ายข่อยด้วย ข่อยบ่เอา ข่อยบ่เอา ซั่นข่อยตีคืน ข่อยตีคืน ข่อยบ่เอา อีปอบทั้งใส่มึง ห่ามึงเอ้ย มึงเงิดหลาย
มันบ่ได้นี่ยาย
ข่อยบ่มีอะ เจ้าสิเอาขนหมอยข่อยบ่ ข่อยสิลงให้ซั่น บ่มี ตั้งว่า 800 โอ้ย หักตัวมึงเอ้ย
เอ้ย
สั่งมาให้กูจ่ายวะนี่เนี่ย
เอ้ย
อ้อ ลูกไทบ้านไทเมืองเขาคือบ่เป็นคือไทเฮียนนี่เนาะ มันคนเนาะบาดนี้